ต่อมานะคะเป็นลายที่ 5 ค่ะ จะเป็นลายหงส์นะคะ ซึ่งลายหงส์นี้จะเป็นการพับผ้าเช็ดตัวนะคะ ซึ่งมีผ้าจำนวน 2 ผืนเช่นเดิมนะคะ ซึ่งผ้าที่เราจะใช้กันมีดังต่อไปนี้ค่ะ ผืนที่1นะคะจะเป็นลำตัวหงส์จะเป็นผ้าขนหนูนะคะ ผืนใหญ่เลยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต่อมาผ้าผืนต่อมาผืนที่2นะคะ จะทำเป็นปีกหงส์ค่ะ ก็จะเป็นผ้าเช็ดผมนะคะ เรามาดำเนินการกันเลยนะคะว่าวิธีการพับผ้าหงส์นี้เป็นลักษณะยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เราจะใช้ผ้าขนหนูที่เป็นผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ก่อนเพื่อที่จะพับลำตัวหงส์นะคะ โดยที่เรานั้นจะดำเนินการที่จะปูผ้านะคะ เต็มผืนนี้ เลยนะคะ ปูผ้าไว้ก่อนเต็มผืนนะคะ แล้วก็ จากนั้นแล้วนะคะจะดำเนินการม้วนผ้านะคะ โดยการดำเนินการม้วนผ้าเนี่ยเราจะดูกึ่งกลางของผ้า ซึ่งถ้ายังไม่รู้ว่ากึ่งกลางของผ้านั้นอยู่ตรงไหนนะคะ ให้ดำเนินการพับผ้านะคะ ทบมาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ พับผ้าทบมาอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็วางลง แล้วก็ดำเนินการที่จะ รีดผ้านะคะ ตรงนี้นะคะ โดยใช้สันมือในการรีดผ้านะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มือของเราเนี่ยโดนผ้านะคะ ตรงนี้เพื่อความสะอาดนะคะ เราก็รีดไปปุ๊บเราก็จะเห็นนะคะ แล้วก็ดำเนินการคลี่ผ้าออกมาค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นกึ่งกลางนะคะ ตรงจุดนี้จะเป็นกึ่งกลางนะคะ จากนั้นแล้ว ใช้มือซ้ายใช้นิ้วชี้นะคะ กดลงไปด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้มือขวานะคะ ม้วนผ้าที่เป็นมุมด้านบนนะคะ ม้วนนะคะ ค่อยๆม้วนลงมานะคะ จะเป็นลักษณะที่เป็นเกลียวนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ม้วนนะคะ ม้วนลงมาเรื่อยๆนะคะ ม้วนให้แน่นนะคะ ตรงนี้หงนี้จะต้องเป็นลักษณะตัวหงต้องแน่นนะคะ ม้วนให้แน่นเลยนะคะ ม้วนมาเรื่อยๆ ให้อยู่ตรงกึ่งกลางผ้านะคะ ม้วนไปนะคะ ม้วนแล้วก็พยายามดึงนะคะ ดึงไม่ให้มีรอยย่นนะคะ จากนั้นจะเห็นว่า ด้านขวาเราม้วนเสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยนมือนะคะ ใช้มือขวานะคะ จับมุมบนเหมือนเดิม แล้วก็ม้วนด้านซ้ายนะคะ ออกมานะคะ ม้วนตรงมุมเหมือนกันนะคะ เหมือนกับด้านขวาเลย ค่อยๆม้วน แล้วก็ม้วนให้แน่นนะคะ ตรงจุดนี้ ค่อยๆม้วนลงไปเพื่อที่จะให้อยู่ตรงกึ่งกลางผ้านะคะ ค่อยๆม้วนลงไปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าผ้านี้จะมีลักษณะเป็นรอยย่นนะคะ เราก็พยายามที่จะดึงนะคะ ดึงผ้านะคะ จากนั้นแล้วก็จะเห็นว่า ผ้าตรงนี้นะคะ ม้วนกลับมาแล้วก็ค่อยม้วนนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ตรงจุดนี้ แล้วก็พยายามที่จะดึง ม้วนไปก่อนนะคะ ตรงนี้ ม้วนไป ม้วนนะคะแล้วก็ดึงผ้านะคะ ม้วนให้แน่นเลยนะคะถ้าม้วนแน่นแล้วจะมีลักษณะที่จะค่อนข้างที่จะงอหน่อยนะคะตรงจุดนี้แล้วเราก็ดึงนะคะดึงให้ตึง นะคะ ม้วนให้แน่นเลย นะคะพยายามดึง นะคะดึงแล้วก็พยายามที่จะจัดรูปร่างของลำตัวหงส์ให้สวยงามค่ะแล้วพยายามที่จะดึงนะคะดึงไป ก็จะเป็นลักษณะของตัวหงส์นี้นะคะแล้วเราก็ดำเนินการที่จะวางเขา ลงมาตรงนี้คว่ำนะคะแล้วก็ ดำเนินการที่จะดัดเขานะคะพับกึ่งหนึ่งนะคะกดลงไปแล้วก็ โค้งมานะคะแล้วก็ โค้งปลายนะคะอันนี้จะเป็นลำตัวหงส์ ค่ะ ค่ะต่อมานะคะเราจะมีการทำพับปีกหงส์นะคะซึ่งปีกหงส์ที่จะพับนี้จะใช้ผ้าเช็ดผมในการพับนะคะโดยการที่เราเนี่ยจะมีการปูผ้าเต็มผืนนะคะวางไว้บนโต๊ะเช่นเดิมนะคะจากนั้นเราจะมีการพับผ้านะคะทบไปทบมานะคะเป็นลักษณะผ้าที่ทบนี้จะมีลักษณะจำนวน1นิ้วนะคะพับทบไปทบมานะคะทบไปเรื่อยๆไปจนถึงอีกปลายทบหนึ่งเลยนะคะ เป็นลักษณะดังรูปเลยนะคะ จะมีการทบนะคะระหว่างทบนะคะก็จะมีการที่รีดตรงกีบ หงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะรีดตรงปีกหงตรงนี้ค่ะให้มันมีความเรียบด้วยค่ะเพื่อที่เวลาที่จะไปวางตัวลำตัวหงนั้นจะมีความสวยงามนะคะ ค่อยๆพับทบไปนะคะต้องเป็นทบที่สม่ำเสมอกันนะคะตรงนี้ ค่ะ ก็จะถึงทบสุดท้ายแล้วนะคะพอเราถึงทบสุดท้ายปุ๊บก็จะเป็น ลักษณะ ที่เป็น แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะ ทบเข้าหากันครึ่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเราก็นำไปวางไว้ที่ลำตัวหงส์
ครับ 5 4 3
ค่ะเมื่อพับปีกหงส์เสร็จแล้วนะคะจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็ดำเนินการพับครึ่งเลยนะคะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งตรงนี้แล้วก็ดึงออกมานิดนึงนะคะเพื่อที่จะจับตัวปีกหงส์ให้สวยงามนะคะตรงนี้แล้วก็นำปีกหงส์นะคะไปวางไว้ตรงลำตัวของหงส์นะคะ ค่อยๆวางนะคะเพื่อที่จะให้ตัว ปีกหงส์นี้ตัวริ้ว ของปีกหงส์ให้มีความสวยงามค่อยๆจัดวางค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปลักษณะหนึ่งนะคะค่ะ